พ่อจ่อยเพิ่นเปิดไว้สี่หมื่นแปดพันครับสี่หมื่นแปดพันต่อรองได้ โคมที่สองพ่อจ่อยเปิดราคาเท่าไหร่
สามหมื่นแปดพัน
สามหมื่นแปดพันครับพี่น้องสามหมื่นแปดพันต่อรองได้ราคาเบาๆ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี พี่จ่าทุกท่านครับ อตอนนี้บ่ายโมงพี่น้องนะครับอยู่กับพ่อจ่อย นะครับ พ่อจ่อยมีงัวฝากพี่น้องสองโคม นะครับสองโคม เป็นงัวแม่ลูกลูกตัวผู้กับ งัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้อง ฝนกำลังมาแล้วพี่น้องครับอาทิตย์ไทยเร็วเนี่ยนะครับ นี่ครับนี่คืองัวโคมแรกเด้อพี่น้องเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ นี่ครับน่าสนใจโคมนี่ อยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับอยู่กับพ่อจ่อย เดี๋ยวเบิ่งงัวนำกันครับโคมแรกเลยพี่น้องเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวผู้ครับ ลูกวัยสี่ห้าเดือนนะครับ สี่ห้าเดือนพี่น้อง แม่เพิ่นกะเป็นงัวไทยกลางไทยสูงร้อยสามสิบหกครับ เคยมีลูกกับสองตัวร่วมตัวพี่น้องเพิ่นอยากไปหาหมู นะครับลูกงามเด้อโคมนี่ พ่อจ่อยเพิ่นเปิดไว้สี่หมื่นแปดพันครับสี่หมื่นแปดพันต่อรองได้ นี่ครับน่าสนใจครับพี่น้อง นะครับลูกงาม อ่าแม่เพิ่นเคยมีลูกละสองตัวนะพ่อจ่อยสองตัวร่วมตีละพี่น้อง ตอนนี้แม่เพิ่นผสมหรือยังกับบ่รู้บ่แน่ใจนะครับบ่แน่ใจ ไปสังเกตอาการเอาขายในค่าแม่ลูกสี่หมื่นแปดพันครับต่อรองได้ งัวแม่ลูกลูกตัวผู้ครับลูกงามงามนี่ลูกวัยสี่ถึงห้าเดือน งามหนเหียนแห่งหนังหนาพี่น้องครับลูกไส้สนเข้าให้เรียบร้อย
สองหมื่นน่ะเนาะ
ครับตะลูกเพิ่นกับพ่อจ่อยว่า <laughs> สิเข้าสองหมื่นแล้วครับพี่น้อง แม่เพิ่นกะสองหมื่นกว่าบาทเอาโคมนี่สี่หมื่นแปดยังต่อรองได้ครับโทรมาต่อรองราคาเลยพี่น้อง น่าสนใจครับ นี่ครับพี่น้องแม่เพิ่นงัวไทยกลางไทยสูงร้อยสามสิบหกครับ ร้อยสามสิบหกบวกลบเพิ่มไปดูกับสองตัวร่วมเลยพี่น้องนะครับ ตอนนี้สถานะเพิ่นผสมหรือยังกับบ่แน่ใจเด้อครับเด้อ นี่ครับเบิ่งเอา ประกันขาทุกขาถอนคือเก่าครับทั้งแม่ทั้งลูกเลยฝนที่มาล่ะพี่น้องเบิ่งข้างหลังพุ่น เป่าทาแน่จมูกสีดำครับเชือกเข่าน้อยนึงบ่น่าเกลียด
เขาใส่นิดเดียว
นิดเดียว ขีบเล็บงามครับประกันขาทุกขาถอนให้ ประกันส่งสุดส่งจมให้ครับอุ้ยตำนี้หรอกพี่น้อง ลูกพลพลอยจอยเหยียบเสือกไว้ <laughs> จะไปหาหมูครับง่วหน่อยพี่จ้าอะไร ลูกเถิกงาม นะครับ หรือท่านได้จะซื้อไปไปแยกเอาก็แล้วแต่พี่น้องเนาะแต่ว่าพ่อจ่อยขายไปแม่ลูกก่อนพี่น้อง นะครับลูกเพิ่นอ้วนลูกดีนี่ครับลูกไส้ สี่หมื่นแปดครับคุ้มนี่ แม่เพิ่นนุ่มซีบ่มีติ่งนะครับเด้อ บ่มีติ่งครับกินหญ้ากะเก่งแท้เล่มเก่งงัวตัวนี้ นี่ครับ เบิ่งฟังใส่อ่างท้องก็ดี น้ำลางครับพี่น้อง กีบเล็บงามนุ่มซีบ่มีติ่ง สี่หมื่นแปดครับโคมนี่พี่น้องลูกงาม นะครับ แม่เพิ่นสองสามเดือนถ้าเกิดว่าขึ้นกับตัวท้องเอาพี่น้องครับ บางที่เพิ่นอาจจะสมท้องมาแล้วก็บ่รู้ นี่ครับเบิ่งส่วนถ่ายเพศสีดำ พ่วงหางสีดำครับนุ่ม นุ่มสีบ่มีติ่งครับ นี่พี่น้องยืนในท้ายดีดี พอจอย <laughs> ลูกเพิ่นกระสนเข้าให้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ครับลูกไส้แดงงามๆ คือแม่เพิ่นให้ลูกงามโคมนี่พี่น้อง ทรงลูกครับงัวทรงลูก นี่ครับ สี่หมื่นแปดครับ ลูกงาม แม่กะงามพี่น้องครับถ่ายสูงร้อยสามสิบหกบวกลบ สองโตนี่สี่หมื่นแปดราคาห้องครับ ต่อรองได้เด้อต่อรองโทรมาต่อรองราคาเอาพี่น้อง นี่ครับลูกไส้ ดูเพิ่นหนาพี่น้อง นะครับ โคมแรกพี่น้องครับเดี๋ยวก็ไปเบิ่งงัวแม่ลูกลูกตัวแม่บัดนี่ นี่อยู่กับพ่อจอยหูคือหยังนี่น้องพ่อจอย เบิ่ง <laughs> หูพี่น้องหูมาเลยคน นะครับจับได้ใบใดก็พ่อจอย เบิ่งน้ำกันเรื่อยๆเบิ่งรายละเอียดเห็นบ่ นี่ครับ สี่หมื่นแปดน่าสนใจครับตัวใหญ่เลยพี่น้องยกไปสองตัวเลย ลูกก็มีราคาของมันเนาะพอเนาะ
มีราคาของมัน
ลูกก็มีราคาของมันแล้วพอลูกมันใหญ่แล้วครับนี่ ราคาก็สิเข้าสองหมื่นแล้วล่ะพี่น้องลูกเพิ่น แม่เพิ่นก็สิเหลือสองหมื่นกว่าบาทครับอ่านเอาอ่านเอาพี่น้อง อ่านเอา นะครับ แม่เพิ่นผสมหรือยังพอจอยเพิ่นบ่แน่ใจครับขายเป็นราคาแม่ลูก นี่เลยพี่น้องเอ้ยนี่ น้ำลางครับนุ่มสีบุยติงงัวเครื่องดำพร้อม
งัวหน่อยๆงัว
บรรยาก <laughs> งัวใหญ่เติบเบิ่งคนกับงัวเอาโลดพี่น้องเอ้ย ความสูงชัดเจนครับพ่อจอยครับวัดร้อยสามสิบหกครับ วัดทุกโตบ่กะพี่น้องเอ้ย พูนแหลมาแล้วพ่อจอยข้างหลัง
สิมาได้เด้
ฝนสีมาแล้วเบิ่งน้ำกันนะพี่น้องเด้อ
ที่แล้วบ่เนาะ
<laughs> ท่านอยู่ดอก โคมแรกพี่น้องสี่หมื่นแปดครับ นี่ยืนในท้ายดีขึ้นยัง ประกันขาทกขาถอนที่เก่า ลูกเพิ่นอ้วนครับลูกเพิ่นเนื้อหนังดีแห้ง สายคุณนี่มักเลยนะพ่อจอยเอาไปแยกเองพ่อจอยพอนแยก <laughs> เลยลูกงามงามพี่น้องเอ้ยอ่ะโคมแรกต่อไปครับพ่อจอย ไปเบิ่งงัวแม่ลูกโคมที่สองครับบัดที่ปล่อยมันกินหญ้ารถ แค่เล่มเก่งงัวตัวนี้ นี่ครับลูกชายกับแม่เพิ่น ให้ลูกงามแห้ง เนาะทรงลูกแห้งเนาะ อู้เขาทาพี่น้อง ทรงลูกแห้งงัวตัวนี้ ให้ลูกงาม ลูกแดงแบบแดงเข้มๆมุ้ยมุ้ยเปรี้ยวอ่ะ ขอบหูคลิปหูสีดำแม่เพิ่นเป็นงัวเครื่องดำ นี่แหละคลิปหูสีดำส่วนมากที่ให้ลูกงาม ฝนสิมาแล้วอ่ะต่อไปเข้าไปเบิ่ง โคมต่อไปดีกว่า เบิ่งใกล้ๆลูกเพิ่นหน้าหนาเด้อพี่น้องเบิ่งนะพุ่นเบิ่งถ่ายเดี๋ยวมันหมู
หนาตึบ
อุ้ยหนาเลยพุ่นเนื้อหนังดีแห้ง อ่ะต่อไปครับไปเบิ่งโคมที่สองพ่อจอยบัดนี่ พุ่นครับอยู่ฝั่งทางพุ่นอีกให้หนึ่ง พี่น้องครับเบิ่งงัวแม่ลูกโคมที่สองเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ งัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับ โคมนี่คือเนื้อหนังเพิ่นดีเพิ่นอ้วนแม่เพิ่นอ้วนเนาะ น้องพ่อจ่อยโคมที่สองพ่อจ่อยเปิดราคาเท่าไหร่
เปิดสามหมื่นแปดพัน
สามหมื่นแปดครับพี่น้องสามหมื่นแปดพันต่อรองไหนราคาเบาๆงัวแม่ลูกลูกตัวแม่
เบาๆ นะ
สามหมื่นแปดนี่คือต่อรองราคาใดพี่น้องครับโทรมาต่อเอา ลูกมันหนาแม่กันหนาหู้พร้อมมาละมามาเล่นน้ำ หู้พี่น้องครับ งัวเนื้อหนังดีอ้วนตับพี่น้อง อ้วนแห้ง ไปไปหาแม่ก็ลูกนี่ครับโคมนี่ สามหมื่นแปดต่อรองไหนครับ แม่เพิ่นท้ายสูงร้อยยี่สิบครับ บ่สูงแต่ว่าอ้วน
ความหนาหนาโพด
ความหนาหนาสุดยอดพี่น้องเอ้ยมันหมูทั้งแม่ทั้งลูก
ลูกกินนมกับบ่จอยเนาะ
ลูกสองเนาะพ่อจ่อยเนาะ
ลูกสองร่วมตัวนี้ละ
ลูกสองครับลูกก็ไว้สองเดือนนี่แล้วเนาะ
สองเดือนสองเดือนเศษๆนี่
สองเดือนกว่าๆนี่ครับพี่น้อง ลูกอ้วนแม่อ้วน ผู้ใดมักเนื้อหนังอ้วนๆครับไปแล้วบ่ต้องเพี้ยนยากพ่อจ่อยเพิ่นบอก บ่สูงแต่ว่ามันอ้วน
หาน้ำก็กินบ่สน
นะครับกินเก่งขวัญจับหมองนั่งทับครับ ลูกเพิ่นวันหมูตอนนี่ ตรงข้อเพิ่นกะ มีห้อยเชือกหน่อยนึง
เจ้าเจ้าผูกผูกต้องข้อก็เจ้าแก้ออก
พระเจ้าผูกตรงข้อก็แก่ออกแล้วล่ะพี่น้องห้อยถลอกหน่อยนึง เป็นถลอกหน่อยนึงครับบ่ได้ไปเขาลึกเขาหยังดอกนี่ลูกสาว ไปสองเดือนกว่าวันแม่ละอ้วนคือกัน นี่ครับ
จับ
ด้านหลังกว้าง <laughs> นี่แม่เพิ่นพี่น้องงัวไทย สามหมื่นแปดครับต่อรองได้ครับโทรมาต่อเอาพี่น้อง บ่ผิดหวังครับมันอ้วน บ่แม่นงัวสูงละจ่อยพ่อจ่อยมันว่า <laughs> เพศสีดำปึดพี่น้องพ่วงหางสีดำ
แต่ว่าจากนี้ทองแดงนิดนึงอัน
ครับ
ลูกมัน
นี่เบิ่งฟังนี่พี่น้อง อ้วนมันหมู นะครับ นี่ครับหน้าตาเพิ่นเขากะเป็นเขา ตามนี่แหละงัวไทยเนาะจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวง เบิ่งฟังนี่อ้วนพี่น้อง อ่างท้องใหญ่ๆเลย นี่ครับเบิ่งแม่เพิ่น แต่ละจูงมาหาลูกเพิ่นได้บ่ ลูกสาวมากินหญ้า กินเก่งคือหยังนี่ นี่ครับไปไปหาแม่ลูกไป
มาแม่เด้อ ฝนกำลังมา
ผลกำลังมาพี่น้องครับเอาเบิ้งน้ำกัน ประกันขาทุกขาถอนส่งสุดส่งจมครับทั้งแม่ทั้งลูก ประกันไปเลยพี่น้อง อ่ะตรงหางลูกเพิ่นกะตรงปลายหางเป็นสีทองแดงหน่อยหนึ่ง
เป็นสีทองนิดนึง
โอ้ยเสียงฝนพี่น้องเอ้ย
พูดดี
มาแล้วมาแล้วแต่ว่าเนื้อหนังดีแห้ง นี่ครับพี่น้อง อยากเข้ามาเล่นน้ำอยู่ดอกมันยานกล้องพี่จ้ากล้องพี่จ้ามันสี่ห้าเพิ่น นี่ครับตรงปลายหางเป็นสีทองแดงหน่อยหนึ่งนะครับปลายหางลูกเพิ่น เพศสีดำอยู่ดอก งัวไทย สามหมื่นแปดครับโคมนี่ครับนุ่มสีบ่มีติง ฝนมาแล้วห้องหึมๆแล้วพี่น้องทั้งไทยอำนาจครับฝนดีแห้งปีนี้ <laughs> นี่กินเก่งสุดยอดพี่น้องเอ้ย ขวัญจับหมองนางครับ งัวไทยอ้วนๆพี่น้องผู้ได้มากอ้วนๆนี่เลยครับ สามหมื่นแปดครับได้ไปสองตัวครับเนื้อหนังอ้วนๆสิละ ต่อรองไหนครับโทรมาต่อเอา มือนี้ก็มีฝากพี่น้องสองโคมครับราคาเบาๆกับพ่อจ่อย สนใจโคมใดกะโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ อยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ นี่ครับพี่น้องน่าสนใจงัวลูกสอง ตอนนี้เพิ่นกัญญานาผสมนะครับเพราะลูกยังหน่อยอยู่ สิกินอย่างเดียว <laughs> งัวมักกินพี่น้องหุ่นโพนใหญ่ๆเลยเห็นบ่ อ้วนตับ แม่เพิ่นนี่อ่างทองใหญ่พี่น้อง ให้ลูกนี่บ่มีจอย เลี้ยงง่าย <laughs> พอออกลูกมาแล้วมันมันสมบูรณ์ก็สมบาดพี่น้องเห็นว่าออกลูกมาก็สมจังหน่อยสมเลย สำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่ากับพ่อจ่อยขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับฝนมาแล้วครับเอาหัวคอกก่อนสวัสดีครับผม